Talent LMS แพลตฟอร์มจัดการเรียนรู้ออนไลน์สำหรับองค์กร ใช้ง่ายไม่น่าเบื่อ ทางลัดของการเรียนรู้ที่ดีที่สุด สวัสดีค่ะทุกคน ในยุคนี้นะคะที่มีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้องค์กรต่างๆค่ะ ต้องมีการปรับตัวอาศัยเทคโนโลยีหรือว่าสื่อออนไลน์นะคะ เข้ามาช่วยในการทำงาน เพื่อให้องค์กรค่ะสามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ ในขณะที่พนักงานนะคะ ก็จำเป็นจะต้องกักตัวหรือว่ามีการ work from home นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ชัดก็เลยมีตัวช่วยในเรื่องการจัดระบบการเรียนรู้ภายในองค์กรมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกัน เขามีชื่อว่า Talent LMS ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นแพลตฟอร์มจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์บนคลาวด์สำหรับองค์กร ไม่ว่าจะเป็นการปฐมนิเทศพนักงานใหม่ การฝึกอบรมบุคลากร คู่ค้า ลูกค้า หรือแม้แต่ผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ บอกได้เลยว่าความดีงามของแพลตฟอร์มตัวนี้ยังมีอีกมากมายเลยค่ะ ซึ่งวันนี้ชัดก็ได้รวบรวมมาแล้วนะคะ เป็นทั้งหมด เก้า จุดเด่นของ Talent LMS จะมีอะไรบ้างงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ติดตั้งง่าย เริ่มใช้งานได้ภายในวันเดียวสำหรับองค์กรที่กลัวปัญหาเรื่องความยุ่งยากวุ่นวายในการติดตั้งใช้งานแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ ต้องบอกว่าหมดกังวลไปได้เลยค่ะ เพราะว่า Talent LMS นะคะ เขาใช้งานง่ายติดตั้งได้รวดเร็ว โดยเขาเป็นการทำงานแบบคลาวด์ค่ะ มีการจัดเตรียมความพร้อมของระบบ ให้สามารถเริ่มใช้งานได้ทันทีหลังจากดาวน์โหลดมาแล้ว แล้วก็ลงทะเบียนเข้าใช้งานค่ะ สอง สร้างหลักสูตรฝึกอบรมได้เพียงไม่กี่คลิกสำหรับการลงเนื้อหาหรือสร้างหลักสูตรเรียนรู้ใน Talent LMS นะคะ สามารถทำได้ง่ายมากๆ โดยจะใช้ข้อมูลการฝึกอบรมเดิมที่บริษัทมีอยู่แล้ว หรือจะสร้างหลักสูตรขึ้นมาใหม่ก็ทำได้ค่ะ ทั้งในรูปแบบของสไลด์งานนำเสนอ ไฟล์ภาพ ไฟล์เสียง หรือวิดีโอ ก็สามารถสร้างคอร์สเรียนออนไลน์บน Talent LMS ได้เลย เพียงแค่เลือกใส่เนื้อหาและรายชื่อผู้เรียนเข้าไปนะคะ ก็สามารถเริ่มใช้งานได้ทันทีค่ะ สาม เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาทุกอุปกรณ์ ความสะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งของแพลตฟอร์ม Talent LMS นะคะ คือเขารองรับการใช้งานกับทุกอุปกรณ์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต หรือสมาร์ทโฟนนะคะ ดังนั้นไม่ว่าพนักงานหรือลูกค้าจะใช้อุปกรณ์อะไร ระบบปฏิบัติการแบบไหน เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตค่ะ ก็สามารถเข้าไปเรียนรู้ผ่านระบบ Talent LMS ได้ทุกที่ทุกเวลาตามที่สะดวก ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานที่บ้านนอกสถานที่หรือแม้แต่ระหว่างการเดินทางค่ะ สี่ เชื่อมต่อและเรียนรู้แบบเห็นหน้ากันได้ นอกจากการสร้างแหล่งข้อมูลหรือเนื้อหาสำหรับการทำคอร์สเรียนออนไลน์ระยะยาวแล้วนะคะ Talent LMS ยังสามารถจัดหลักสูตรออนไลน์แบบเรียลไทม์ได้ด้วย เช่นการประชุมออนไลน์ การฝึกอบรมสัมมนา หรือการปฐมนิเทศ ที่ต้องมีกิจกรรมเพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่างบุคลากรภายในองค์กร ซึ่งความสามารถนี้ก็อาจจะทำให้คุณลืมโปรแกรมออนไลน์อื่นๆไปได้เลยค่ะ ห้า บอกลาข้อมูลเก่า จัดเก็บแต่เนื้อหาที่มีคุณภาพ Talent LMS นะคะ เขามีระบบการจัดเก็บข้อมูลแบบศูนย์รวม ซึ่งทำให้ทุกคนในองค์กรนะคะ สามารถมองเห็นชุดข้อมูลใหม่ล่าสุดแบบเดียวกันอยู่เสมอ ดังนั้นก็จะหมดปัญหาการแชร์เอกสาร อีเมล สไลด์ PowerPoint หรือข้อมูลที่ไม่ทันสมัย รวมไปถึงยังไม่อัปเดตด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีการจัดเก็บสำรองข้อมูลและเนื้อหาต่างๆ ให้อัตโนมัติอีกด้วยค่ะ หก สร้างระบบการเรียนรู้ในแบบของบริษัทคุณเองได้ จุดเด่นของระบบ Talent LMS ที่ชัดชอบมากๆอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือองค์กรสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบต่างๆ ให้สอดคล้องกับความต้องการขององค์กรได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Domain Address โลโก้ ธีม รูปแบบ หรือสีสันนะคะ ก็สามารถสร้างให้ตอบโจทย์ และเหมาะกับอัตลักษณ์ของแต่ละองค์กรได้ด้วยค่ะ เจ็ด เรียนรู้ได้ไม่น่าเบื่อ สนุกขึ้นด้วยเกมและกิจกรรมต่างๆนอกจากระบบจัดการเรียนรู้ที่ใช้งานง่าย ใช้งานได้สะดวกและมีประสิทธิภาพแล้วนะคะ Talent LMS ยังมีเกมรวมถึงกิจกรรมหลากหลายรูปแบบให้เลือกใช้ค่ะ เพื่อกระตุ้นการเรียนรู้นะคะ สร้างความสนุกสนานเพลิดเพลิน และดึงความสนใจของพนักงาน ทำให้การเรียนรู้ในองค์กรไม่เป็นเรื่องที่น่าเบื่ออีกต่อไปค่ะ แปด สร้างรายงานที่คุณอยากได้จากข้อมูลที่เก็บไว้ในระบบความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของ Talent LMS นะคะ คือเขามีระบบจัดเก็บข้อมูลและผลลัพธ์จากการเข้าคอร์สเรียนของพนักงาน ทำให้องค์กรนะคะมีข้อมูลเพื่อใช้ในการตัดสินใจได้ดีขึ้น ช่วยให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะได้รับข้อมูลที่ชัดเจน มองเห็นภาพรวมและรายละเอียดในทุกมิติที่เกิดขึ้นภายในระบบฝึกอบรมแบบออนไลน์ของ Talent LMS ค่ะ เก้า ลองใช้ได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย หากใครหรือองค์กรไหนที่ดูมาถึงข้อ เก้า ข้อสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วเกิดความสนใจนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่มั่นใจ ยังลังเลใจอยู่ว่า เอ๊ะ แพลตฟอร์มนี้จะโอเคกับองค์กรของคุณไหม ก็สามารถทดลองใช้ระบบ Talent LMS ได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายหรือว่าเงื่อนไขใดๆค่ะ เพื่อช่วยในการตัดสินใจนะคะ ลองดูก่อนว่าระบบ Talent LMS เนี่ยจะมีความเหมาะสมกับระบบการเรียนรู้ภายในองค์กรของคุณหรือไม่ ถ้าใช่นะคะ เดี๋ยวค่อยมาเลือกกันว่าจะใช้ระบบในรูปแบบไหนดีค่ะ ซึ่งทางบริษัท GLOCAL HR นะคะ ตัวแทนจำหน่ายติดตั้งและให้บริการระบบ Talent LMS ในประเทศไทย ก็มีรูปแบบการใช้งานระบบ Talent LMS ที่หลากหลาย และพร้อมจะให้คำปรึกษาตลอดระยะเวลาการใช้งานค่ะ หากใครหรือองค์กรไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ข้อมูลข้างล่างตรงนี้เลย บอกได้เลยว่า Talent LMS จะเป็นตัวช่วยในการพัฒนาทักษะต่างๆ ให้กับบุคลากรขององค์กรในยุคดิจิทัลแบบนี้ได้ดีแน่นอนค่ะ